สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวเล่คลิปนี้เราก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวข่าวคราวของดาวตบคนเก่งของทีมชาติไทยของเรา อย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีกันอีกแล้วครับ แน่นอนว่าเมื่อวานเราก็ทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าสโมสรฮิเมจิเป็นสโมสรที่บุ๋มบิ๋มจะไปร่วมทีมในฤดูกาลที่จะถึงนี้สำหรับลีกญี่ปุ่นในดิวิชั่นสองครับ คลิปนี้แอดมินก็จะมาพูดถึงข้อมูลที่น่าสนใจ ก็ต้องขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากช่องวอลเลย์บอลพี่ปลั๊กพี่ดิดด้วยครับ ที่ได้มีการเปิดเผยถึงเรื่องราวของชัชชุอรที่น่าสนใจไว้ว่าการที่ชัชชุอรไปเล่นให้กับสโมสรฮิเมจินี้ มีการดีลกันตั้งแต่ก่อนจบลีกญี่ปุ่นแล้ว ซึ่งสำหรับในเรื่องของค่าตัวนั้นต้องบอกเลยว่าบุ๋มบิ๋มได้ค่าตัวสูงกว่าที่อยู่ตุรกีครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบุ๋มบิ๋มด้วยครับ สุดยอดสุดปังมากๆ ค่าตัวที่ได้นั้นยังไม่รวมกับโบนัสพิเศษครับ ถ้าหากพาทีมฮิเมจิคว้าแชมป์ในดิวิชั่นสองจนได้เลื่อนขึ้นมาในดิวิชั่นหนึ่งอีกครั้ง ก็จะได้โบนัสพิเศษด้วย ถือว่าสวัสดิการสุดปังมากๆเลยครับ นี่แหละครับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรฟังแบบนี้แล้วก็ถือว่าคงจะเป็นนักกีฬาอีกคนหนึ่งที่เป็นต้นแบบที่ดี แบบอย่างที่ดีไอดอลของใครหลายๆคนที่อยากเดินตามรอย อยากประสบความสำเร็จแบบบุ๋มบิ๋มครับ แอดมินก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบุ๋มบิ๋มจริงๆ เป็นอีกหนึ่งนักกีฬาที่ชื่นชอบมาอย่างยาวนาน ดูมาตั้งแต่สมัยเล่นทีมชาติ สิบสี่สิบห้า ปี จนมาวันนี้ วันที่บุ๋มบิ๋มสุดเฉิดฉาย พรสวรรค์พรแสวงตั้งแต่อายุ สิบ ขวบต้นๆ มาวันนี้ผลลัพธ์ของบุ๋มบิ๋มนั้นสุดยอดเฉิดฉายจริงๆครับ นี่คือต้นแบบที่ดีที่น่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างจริงๆครับ